ไปต่อกันที่เรื่องของคนคลั่งรักอีกคนนึงดีกว่านะครับออกงานเมื่อวานเหมือนกันว่าที่เจ้าบ่าว หมาก ปริญนะครับที่ไปร่วมงานแว่นตา ic! Berlin นะครับก็ได้อัปเดตเรื่องแต่งงานกับคิมเบอร์รี่ด้วยนะครับก็ตอนนี้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วคุณผู้ชมมีคืบหน้าไปกว่า 80% แล้วด้วยการเตรียมงานของเขานะครับซึ่งหมากเนี่ยก็บอกว่ายิ่งใกล้วันตัวเองก็ยิ่งสบายใจมากขึ้นเพราะว่าคิมเนี่ยเขาวางแผนไว้ดีมากคิดว่าตอนนี้ความเครียดทั้งหมดก็น่าจะตกอยู่ที่คิมมากกว่าไม่ใช่หมากเพราะว่าคิมเป็นคนวางแผนนะส่วนอีก 20% ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ยังเหลือบินไปดูสถานที่จริงที่ประเทศอิตาลีในช่วงปลายเดือนนี้แล้วก็ยังเหลือถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับหมากก็บอกเลยว่ายิ่งกว่าความฝันอีกนะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลยมีทั้งแม่น้ำมีภูเขาแล้วก็มีท้องฟ้าแต่ก็ไม่รู้ว่าวันที่จะแต่งงานเนี่ยฝนมันจะตกไหมแต่ถ้าฝนตกยังไงก็จะแต่งก็แค่เปียกเองเรื่องแค่นี้อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรกับฝนนะฮะส่วนแขกที่จะไปร่วมงานที่ประเทศอิตาลีเนี่ยตอนนี้ก็เชิญไปประมาณ 60-70 คนแล้วซึ่งก็เป็นแขกที่สนิทกันจริงๆแต่งานแต่งที่ไทยก็คือเชิญแบบเต็ม steam เลยนะครับเพราะว่าคนรู้จักเยอะมากจริงๆส่วนที่คิมเคยให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่ให้หมากเห็นชุดเจ้าสาวเพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์นะครับหมากก็บอกว่าคือตอนนั้นคิมเขาบอกว่าอยากให้หมากเซอร์ไพรส์เพราะอยากเห็นน้ำตาของพี่หมากในงานแต่งงานหมากก็บอกว่าตอนนี้ต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นชุดของตัวเองซึ่งกันและกันแล้วตัวเองก็อยากจะเซอร์ไพรส์คิมด้วยเหมือนกันแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็น่าจะร้องไห้ตั้งแต่เช้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไปรอเห็นชุดหรอกคือเริ่มพิธีเช้าก็น้ำตามาแล้วล่ะเพราะถือว่าเป็นที่สุดอีกวันหนึ่งเลยนะครับของชีวิตคนคนหนึ่งในงานแต่งงานนะฮะไปฟังเสียงหมากกันหน่อยฮะ
ใกล้มากๆ แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่องแผนงานเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมก็กำลังจัดการอยู่ก็จริง ๆ มันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ 80% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ยิ่งสบายใจผมยิ่งสบายใจ เพราะว่าน้องน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับ เออเราก็เลยสบายใจ
20%ที่เหลือคืออะไร
20%ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่น แล้วก็การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งการที่เราจะต้อง ไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เดือนนี้ใช่ไหมคะพี่หมากที่จะบินไป
ที่ plan ไว้อะ plan ไว้ช่วงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับเดือนนี้แหละ ที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไป นั่นแหละ ชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอนเซ็ปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผงเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
ซึ่งสถานที่ก็คืออิตาลีเนาะ
อิตาลีครับ โอ้โห ยิ่งกว่าฝันนี่ครับยิ่งกว่าฝัน เพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันเป็นที่ที่เรา ใช่เลยอ่ะ เพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก เป็น outdoor ครับ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าฝนตกก็แต่ง ฝนตกก็แค่เปียกเองงานจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา สนิทมากๆ แล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่จะไปครับผม แต่ว่า
อันนี้คือที่ต่างประเทศถูกไหม
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ 60-70 คนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้อง
อ่า
บินไปแล้วที่ไทยบินไปไปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
แต่ สนามบอล
<laughs> เยอะมากเราก็พยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โหคนนี้ก็รู้จักคนนู้น
เพราะว่าเหมือนคิมบอกว่า list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ไม่ปวดหัวหรอกครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผม ก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อ่า
สถานที่รองรับพอไหมหมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอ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 ครับพอพอพอไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับ เก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
เซอร์ไพรส์
อยากให้พี่หมากร้องไห้อ่ะ
เขาเคยพูดไว้
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าอะวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะใกล้มากๆ
ซึ่งหมากเขาก็รู้ตัวนะว่าเขาเป็นคนที่แบบ
บอกน้ำตาตื้น
ซึ้งบ่อน้ำตาเห็นแบบเจ้าตัวจะมี moment ร้องไห้บ่อยๆบอกว่างานแต่งร้องไห้แน่นอนนะฮะ
ไม่ต้องรอให้เห็นชุดหรอกคือแค่พิธีเช้าก็ไปแล้ว
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นคือยังไงร้องไห้แน่นอนรู้ตัวอยู่แล้วนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศกันนะฮะงานแต่งงานของทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวจะมีไปแต่งงานที่อิตาลีกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมาจัดงานแต่งงานที่เมืองไทยอีกนะ
รู้ตัวนะฮะ กลับมาจัดงานฉลองที่ไทยนะฮะ